สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม rpcc ก็จะมีใครกำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนกับเจ้า MG4 ตัวนี้ได้เป็นตัว EV ตัว X นะทุกคนเนาะปี 2023 นะครับทุกคนนะนี่นะครับเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับหลังคาสีดำทุกคนตัดกันโคตรจะสวยนะทุกคนเนาะใครกำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่ ต้องมาดูเจ้า MG EV ตัวนี้เลยนะทุกคนเนาะ MG4 ตัวนี้เลยนะครับที่สำคัญนะทุกคนเนาะ MG4 ตัวนี้นะครับได้ในส่วนของตัวประกันแบตตลอดอายุนะทุกคนเนาะ ตัวภายในของเจ้า MG4 ตัวนี้ก็คือสวยๆแบบนี้เลยเนาะภายในนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้าหน้านี้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะทุกคนเนาะตัวจอเป็นจอ touch screen เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็นมือไฟฟ้าแล้วนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับได้เป็นรถไฟฟ้าแท้ 100% วิ่งได้อยู่ประมาณ 400 กว่าโลแล้วทุกคนเนาะตัวนี้นะครับวิ่งได้อยู่ประมาณ 400 กว่าโลนะครับในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็คือสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะ ใครกำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่ผมแนะนำเลยเจ้า MG4 EV ตัวนี้โคตรน่าใช้งาน เพราะว่าที่สำคัญเจ้า MG4 ตัวนี้รับประกันแบตตลอดอายุนะทุกคนเนาะอ่ะด้านหลังนะทุกคนบริษัทด้านหลังนี่สปอยเลอร์มีอย่างนี้นะครับทุกคนเนาะสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกรถที่3มีมาให้เนาะแล้วก็ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับไฟท้ายดีไซน์ตัวยาวๆแบบนี้เลยนะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้นะครับกล้อง 360 องศานะทุกคนเนาะแล้วก็ตัวห้องเก็บสัมภาระก็คือกว้างสบายนะทุกคนเนาะที่สำคัญยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับสามารถพับเบาะได้อ่ะพับให้ดู นี่นะครับเป็นการพับเรียบลงไปเลยนะตัวนี้นะครับเนาะ นี่ แต่ได้พับเรียบแบบนี้ไปเลยนะทุกคนเนาะสามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะทุกคนตัวนี้นะครับ MG4 เนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคนมาถัดไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องของตัว MG4 ตัวนี้กันบ้างนะครับว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องเป็นยังไงจะโล่งแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ทุกคนเนาะส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า MG4 ตัวนี้นะครับก็หน้าตาตัวห้องเครื่องจะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะตัวแบตเตอรี่ 12 โวลต์ตัวนี้นะทุกคนเนาะนี่นะครับก็คือในส่วนของตัวหน้าตาห้องเครื่องของเขาซึ่งตัวรถนะครับสีเดิมทั้งคันทุกคนรถไม่มีการแกะการถอดน็อตอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเนาะรถสีเดิมทั้งคันเลยนะครับสภาพตัวรถคือโคตรจะสวยนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะทุกคนใครกำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่เอาไปลองใช้งานนะทุกคนเนาะตัวนี้น่าสนใจนะครับนี่บอกเลยว่าน่าสนใจมากที่สำคัญราคาเพียงแค่400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเนาะหากใครสนใจอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์นะครับและกด subscribe ผมด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ